ประเทศไทยเรานับเป็นประเทศที่มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร และทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ประเทศหนึ่งในเอเชียอาคเนย์ โดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งเคยมีอยู่หนาแน่นทั่วไปทุกภาค จนสามารถตัดส่งเป็นสินค้าออกไปขายยังต่างประเทศได้คราวละมากๆ เช่นไม้สัก ไม้ยาง ไม้เต็ง และไม้ฝาง ในบรรดาไม้ยืนต้นดังกล่าว ไม้ฝางดูจะเป็นชื่อที่ไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยสมัยนี้เลย และน้อยคนนักที่จะรู้จักหรือเคยเห็นไม้ชนิดนี้ เพราะคงจะหาได้ยากเต็มทีในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่ว่า ในอดีต ไม้ฝางมีความสำคัญยิ่ง เนื่องจากเป็นพืชเศรษฐกิจที่เราเคยส่งไปขายเป็นสินค้าออก และทำรายได้เข้าประเทศในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก ไม้ฝางได้มาจากต้นฝาง ซึ่งเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง มีใบเล็กเป็นฝอย คล้ายใบของต้นหางนกยูง ออกดอกใหญ่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตร เป็นช่อสีเหลือง ตรงกลางดอกมีสีแสดแดง ฝางมีสองชนิด คือชนิดหนึ่ง แก่นสีแดงเข้ม เรียกว่า ฝางเสน อีกชนิดหนึ่ง แก่นสีเหลือง เรียกว่า ฝางส้ม ต้นฝางมีฝักแข็งสีน้ำตาลแก่ ตามต้นและกิ่งก้านมีหนามแหลมคม ส่วนแก่นและเนื้อไม้ ถ้าปล่อยให้ถูกอากาศนานๆเข้า ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลหรือสีแดง เนื้อไม้ฝางมีลักษณะแข็งละเอียดปานกลาง และมีน้ำหนัก หนึ่ง ลูกบาศก์ฟุต ต่อ ห้าสิบสองถึงหกสิบ ปอนด์ แต่ก่อนไม้ฝางมีอยู่หนาแน่นในป่าทางภาคเหนือและภาคตะวันตก คนไทยเราใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของต้นฝางได้หลายอย่าง เช่น ลำต้นใช้ทำเครื่องเรือน ทำอุปกรณ์ก่อสร้าง ทำท้องเรือสำเภา รากใช้ย้อมผ้าให้มีสีเหลือง แก่นไม้ใช้ทำสีย้อมผ้า และสีผสมอาหารให้มีสีแดงเข้ม หากนำมาผสมปูนขาวจะมีสีม่วง ฝางเป็นพืชที่ใช้ย้อมผ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะไม่ทำให้สีตก เมื่อเทียบกับพืชชนิดอื่น ซึ่งเมื่อนำมาย้อมผ้าแล้วทำให้ผ้าสีตกง่าย เช่น รง ขมิ้น ดอกชบา นอกจากนี้ยังนำมาใช้เป็นยารักษาโรคคุดทราช ใช้แก้ท้องร่วง ใช้บำรุงโลหิตสตรี บรรเทาอาการร้อนใน กระหายน้ำได้ และจากคุณประโยชน์อันมากมายหลายอย่างดังกล่าวมา จึงได้ทำให้ไม้ฝางกลายเป็นพืชที่มีการซื้อขายกันทั่วไปในตลาดการค้าของไทยมานานหลายร้อยปี ในสมัยกรุงสุโขทัย ประเทศเรามีการติดต่อทางการค้าและการทูตกับต่างชาติบ้างแล้ว โดยเฉพาะกับประเทศในแถบเอเชีย เช่น จีน ญี่ปุ่น มาลายู ชวา และลังกา ส่วนใหญ่เป็นการค้าทางทะเล โดยการแต่งเรือสำเภาบรรทุกสินค้าไปขาย ขณะเดียวกันก็มีการผูกมิตรเจริญสัมพันธไมตรีไปด้วย ในลักษณะส่งทูตพร้อมเครื่องบรรณาการไปมาระหว่างกัน สำหรับสินค้าที่นำไปขาย และเป็นเครื่องราชบรรณาการไปถวายแต่พระเจ้าแผ่นดินของแต่ละประเทศ ก็มักเป็นของพื้นเมืองที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มี ซึ่งก็ปรากฏว่าไม้ฝางเป็นผลผลิตพื้นเมืองอย่างหนึ่ง ในบรรดาสินค้าและเครื่องราชบรรณาการที่ไทยส่งไปยังต่างประเทศเป็นประจำด้วย ช่วงสมัยอยุธยาตอนต้น ธรรมเนียมการส่งเครื่องราชบรรณาการไปมาระหว่างพระเจ้าแผ่นดินยังเป็นลักษณะเดียวกับในสมัยสุโขทัย และไม้ฝางก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องราชบรรณาการที่มีค่าเช่นเคย ดังมีกล่าวไว้ในประชุมพงศาวดารภาคที่ห้าตอนหนึ่งว่า สมัยแผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ราชทูตไทยได้นำฝ้าย ไม้ฝาง ไม้หอม และของพื้นเมืองต่างๆ ไปถวายแด่พระเจ้ากรุงจีน เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด และในสมัยสมเด็จพระราเมศวร เครื่องราชบรรณาการที่ราชทูตไทยนำไปถวายพระเจ้ากรุงจีน เมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ก็มีไม้ฝางรวมอยู่ด้วยส่วนทางด้านการค้าไม้ฝางได้กลายเป็นสินค้าสำคัญที่สามารถทำเงินเข้าพระคลังสินค้าได้อย่างงดงาม ทั้งจากตลาดการค้าของไทยเอง และการค้ากับต่างประเทศ การค้าฝางเป็นไปโดยเสรี และมีความเฟื่องฟูมากขึ้น เมื่อมีชาวตะวันตกหลายชาติเดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยา จนถึงสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิทางราชสำนักสมัยนั้นเห็นว่าสินค้าบางอย่างเป็นของหายาก มีราคาแพง หากปล่อยให้ซื้อขายกันโดยไม่ควบคุม อาจเป็นผลร้ายแก่บ้านเมือง จึงมีประกาศให้สินค้าบางอย่างเป็นสินค้าต้องห้าม รวมถึงไม้ฝางด้วย นับแต่นั้นมาราษฎรก็ไม่สามารถซื้อขายไม้ฝางกันเองได้ เมื่อตัดมาแล้วต้องส่งให้พระคลังสินค้าตามที่หลวงกำหนดแต่ถึงกระนั้นการค้าไม้ฝางก็มิได้ซบเซาลงเลย ปรากฏว่ามีชาวตะวันตกบางชาติ เช่นฮอลแลนดา เป็นตัวแทนรับซื้อฝางจำนวนมากจากพระคลังสินค้า เพื่อส่งขายให้ประเทศอื่นต่อไป สำหรับตลาดรับซื้อฝางที่สำคัญของไทยตั้งแต่โบราณก็คือ จีนและญี่ปุ่น ดังที่นายฟรังซัวอังรีตุระแปง ชาวฝรั่งเศสบันทึกไว้ในหนังสือเรื่อง ประวัติศาสตร์แห่งพระราชอาณาจักรสยาม หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสาม ว่า ไม้สำหรับย้อมสีในประเทศสยาม มีต้นฝางกับต้นไม้อื่นอีก สองสาม ชนิด ไม้ฝางนั้นหาได้ง่ายและมีอยู่เป็นป่าๆ ชาวสยามค้าไม้นี้อย่างเป็นล่ำเป็นสัน ชาวจีนซึ่งใส่เรือไปทีละหลายๆลำ เพื่อนำไปย้อมสีเช่นเดียวกับในประเทศญี่ปุ่น และข้อมูลจากผลงานแปลของนันทาสุดกุล เรื่องมูลเหตุแห่งการติดต่อค้าขายระหว่างไทยกับอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเจ็ด หน้า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ซึ่งตัดตอนมาจากหนังสือเรื่อง English Intercourse with Siam in the seventeenth Century ของจอห์นแอนเดอร์สัน กล่าวว่า ในขณะนั้นเรือโอซีแอนเดอร์ซึ่งกัปตันราลฟ์คอปปินดัลกุมมา ได้มาถึงเมืองซิราโด เมื่อวันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า วันที่ ห้า ธันวาคม กัปตันคอปปินดัลได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่ง ถึงหัวหน้าเจ้าหน้าที่ผู้ทำการค้าแทนบริษัทของบริษัทอินเดียตะวันออก ในประเทศสยามกรุงศรีอยุธยา จดหมายฉบับนี้ กัปตันอดัมส์ซึ่งออกเดินทางมาด้วยเรือ The Sea Adventure ไปอาณาจักรสยามพร้อมกับเอ็ดมังเซเยอร์ เป็นผู้ส่งต่อให้อีกทอดหนึ่ง จากจดหมายฉบับนี้เป็นหลักฐานปรากฏชัดว่า ความช่ำชองของบรรดาเจ้าหน้าที่ของบริษัทค้าขายแห่งปัตตานี ในส่วนที่เกี่ยวโยงไปถึงญี่ปุ่นไม่เป็นที่น่าพอใจนัก เพราะกัปตันคอปปินดอลได้พูดถึงเรื่องการขายธุรกิจของบริษัทที่ปัตตานี แล้วเอาเรือสำเภาลำหนึ่ง บรรทุกไม้ฝางและหนังสัตว์จากอยุธยามาแทน โดยสมทบไปกับเรือของอังกฤษ มุ่งเดินทางไปเมืองฮิราโค พระคลังสินค้าของสยามยังคงผูกขาดการขายฝางตลอดมา จนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ฝางก็ยังคงเป็นสินค้าที่ทำรายได้เข้าท้องพระคลังเป็นจำนวนมาก ดังที่ท่านสังฆราชปัลเลอกัว บาทหลวงชาวฝรั่งเศส ผู้เดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาในประเทศไทย ตั้งแต่พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง และเขียนบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยไว้ เมื่อพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งได้รับการแปลและพิมพ์เผยแพร่ในชื่อ เล่าเรื่องเมืองไทย มีกล่าวถึงเรื่องไม้ฝางไว้ในหน้า สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ว่า สยามได้ค่าอากรเรียกเก็บจากไม้ฝาง เข้าท้องพระคลังถึงปีละ สองแสน บาท ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อังกฤษได้ส่งเซอร์จอห์นเบลริง เป็นเอกอัครราชทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทย ในพศ สองพันสามร้อยห้าสิบแปด และมีการทำหนังสือสนธิสัญญาระหว่างกัน ซึ่งส่งผลให้การผูกขาดสินค้าทุกชนิดสิ้นสุดลง จึงถือเป็นยุคที่สยามเปิดประตูการค้าแก่ชาวต่างชาติอย่างเสรี นับแต่นั้นมาการค้าฝางก็คึกคักขึ้นอย่างรวดเร็ว เซอร์จอห์นเบลริงได้บันทึกไว้ในหนังสือ The Kingdom and People of Siam ว่าสินค้าออกของสยามขณะนั้นมีข้าว ไม้สัก ฝาง พริกไทย และงาช้าง จึงอาจกล่าวได้ว่าการค้าฝางในช่วงเวลานั้นมีความเฟื่องฟูสูงสุด สามารถทำเงินตราเข้าประเทศได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลของนายดีอีมอลล็อก พ่อค้าชาวอังกฤษที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับสยามสมัยรัชกาลที่สี่ เขาได้รวบรวมรายชื่อผลผลิตของไทยสมัยนั้นไว้เกือบทุกชนิด ซึ่งมีไม้ฝางรวมอยู่ด้วย เอกสารดังกล่าว กรมศิลปากรได้นำมาแปล และพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือ รวมเรื่องแปลหนังสือและเอกสารทางประวัติศาสตร์ชุดที่สาม มีกล่าวถึงไม้ฝางในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ ระบุว่า
ราคาซื้อขายฝาง หาบละ สามบาท ห้าสิบ สตางค์ ฝางมีปริมาณอุดมสมบูรณ์ สยามส่งออกได้ปีละ หนึ่งแสน หาบ คิดเป็นมูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาท เวลาที่สินค้าออกสู่ตลาด ราวเดือนธันวาคมถึงมกราคม สยามมีไม้ฝางมากในป่าไม้สักบางปลาสร้อย และเทือกเขาในกัมพูชา ซึ่งมักส่งออกไปขายยังประเทศจีนและสิงคโปร์ นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่เป็นหลักฐานสนับสนุนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของไม้ฝางในสยาม สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ดี ก็คือเนื้อหาตอนหนึ่งของบทความเรื่องการค้าภายในประเทศสยาม ของมองเซียดีจิราด สมุบัญชีของสมาคมภาคพื้นตะวันออกแห่งประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเคยเดินทางเข้ามาติดต่อทางการค้าในสยาม ราวพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสาม บทความดังกล่าวกรมศิลปากรนำมาแปลและพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือ รวมเรื่องแปลหนังสือและเอกสารทางประวัติศาสตร์ชุดที่ห้า กล่าวเกี่ยวกับเรื่องไม้ฝางไว้ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ว่า ไม้ฝางจากประเทศสยามมีคุณภาพดีมาก และเรายังสามารถหาได้มากมายในทุกฤดูกาล โดยปกติบรรดาเรือเดินสมุทรทั้งหลายจะบรรทุกไม้ขนาดต่างๆปะปนกันไป ประเทศสยามส่งออกไม้ฝางไปยังทวีปยุโรป สิงคโปร์ และจีนในปริมาณมากจนน่าประหลาดใจ
เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สินค้าจากประเทศตะวันตกได้หลั่งไหลเข้าสู่ตลาดการค้าของสยามมากขึ้น ที่สำคัญก็คือ ต่างประเทศมีการผลิตสีวิทยาศาสตร์ขึ้นใช้ย้อมผ้าแทนฝาง สามารถย้อมผ้าได้ดีกว่าวิธีเดิม ทั้งยังมีสีสันหลากหลาย เช่น สีชมพู สีม่วง สีส้ม สีแดง สีฟ้า และมีส่งมาจำหน่ายในบ้านเมืองเราด้วย จากเหตุผลดังกล่าว จึงทำให้ความต้องการฝางในตลาดโลกลดลง ส่วนประเทศไทยก็มีการตั้งกรมป่าไม้ขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า และออกพระราชบัญญัติป่าไม้
ซึ่งมีระเบียบกฎเกณฑ์ควบคุมการตัดฟันไม้ประเภทต่างๆ อย่างเคร่งครัด ส่งผลกระทบให้การค้าฝางของไทยซบเซาลงตั้งแต่นั้นมา ดังที่กัปตันอัลเฟรดจอห์นลอฟตัส ชาวอังกฤษ อดีตข้าราชการกองทำแผนที่สยามสมัยรัชกาลที่ ห้า บันทึกไว้ในเอกสารเนื่องในวันขึ้นปีใหม่เรื่อง วิวัฒนาการของราชอาณาจักรสยาม ซึ่งกรมศิลปากรนำมาแปล และพิมพ์เผยแพร่ในหนังสือ รวมเรื่องแปล หนังสือและเอกสารทางประวัติศาสตร์ชุดที่สอง หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กล่าวว่า การส่งออกหนังสัตว์ งา เมล็ดพริกไทย ไม้ที่ใช้ทำสีย้อมผ้า และวัสดุที่ใช้ในการย้อม สินค้าเหล่านี้มีปริมาณการส่งออกที่ไม่คืบหน้านัก นับจากสมัยสุโขทัยมาถึงรัตนโกสินทร์ ไม้ฝางถูกตัดออกจากป่าทีละมากๆ เป็นเวลาติดต่อกันนานนับร้อยร้อยปี โดยมิได้มีการปลูกขึ้นทดแทนไม้ที่ถูกตัดไป ทรัพยากรธรรมชาติชนิดนี้จึงไม่สามารถเติบโตได้ทันกับความต้องการของผู้ใช้ ผลที่ตามมาก็คือ พันไม้ฝางที่ยังหลงเหลืออยู่ในประเทศไทย มีจำนวนน้อยเต็มที จนผู้คนในปัจจุบันแทบจะไม่รู้จักไม้ชนิดนี้กันเลย แม้ทุกวันนี้โลกจะเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก แต่ก็ยังต้องเผชิญพิษจากสารเคมีรอบด้าน รวมถึงเรื่องสีวิทยาศาสตร์ที่ใช้ย้อมผ้าด้วย ซึ่งส่วนผสมของสารเคมีในสีย้อมผ้า สามารถส่งผลอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม จึงเป็นไปได้ว่าในอนาคตอาจมีการหวนกลับไปพึ่งวัสดุจากธรรมชาติอีกครั้ง เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งแวดล้อม และไม้ฝางก็อาจกลับมามีความสำคัญมากเหมือนเช่นในอดีตก็เป็นได้ จากเรื่องราวของไม้ฝางที่กล่าวมาข้างต้น จึงถือเป็นสิ่งย้ำเตือนคนไทยให้ตระหนักว่า การใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างระมัดระวังเป็นสิ่งสำคัญ มิฉะนั้นแล้ว ทรัพยากรที่สำคัญสำคัญของชาติในอดีต อาจไม่มีหลงเหลือเป็นมรดกไปถึงรุ่นลูกหลานคนไทยในอนาคตอีกต่อไป